บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสัญญา ทองรวม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า ลงหลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดปัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนยะภิกขุสังคัญจะอัตถโคจตุนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยะธาปินามะภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวัตตัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทิวะเนตานิคะเหตวะอินทรยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมราจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปุเรสันติติ อะทะโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตามัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาตุกังมนะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมาทัสสิตาเยสิตาสิริคัปปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนะมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาทาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัตถกุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตถสุงอเปเกนันตะมัตถกุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิจิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยคาภูมากาปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวัตโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังจะสหัสสาเหมวตายาคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังสาตากิราติสหัสสายาคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวัตโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายาคานันตะปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชาคิโกเวปุลสะนิเวสนังปิญโยนังสตาสหัสสังยาคานังปะอิรุปาสติกุมพิโลราชาคิโกโซปะกาสมิติวนังปุริมัญจาทิสังราชาทตาลัทโทปสาสติอันทปานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัพพิงวนังปุริมาทิสังทตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทัตถละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติงพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทปาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทตารัตถาจะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคาสมิติงมนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนะมัชฌะปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสะมุทัง อสุราสิตาภาตโลวาสะวัเสเตอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิติสุจิตติจะปหาราโต นะมุจีสห สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสั้นในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงกะมโยธานิพัตตันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสติโนทาเสเตทัสตากายาสเปนะตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะราหกา วาสุนางวาสโวเซโทสักโกปาคะปุรินทโทตาเสเตทัสตากายาตเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อะทาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทาเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิตาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคานาซาสหะโอทาตะไกห้าปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาระคชามิสกาจายสติโนทะนยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนังเคมิยาตุติตายามากัตตกาจายสติโนสัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปะละนิมิตาทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสเพนานัตตะวันโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทิสาสหะ ปะบุทธชาติมัคคิลังโอคาตินะมนาสวังทักเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุธัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสั้นนางกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาพิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเศรษฐอิสราอาคูปัจเจกะวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเท เทเวสะพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัถะพันธะราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปะริวาเลถะมาโวบุญ จิตตะ โกจินัง ปิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจะสรังกัตวานะเพละวังยะธาปาวสโกเมโคฐานะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอะระยังปะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววักขิตวานะจักขุมาตาโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตาราเกหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิจิตาสังคามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ